S8 EP08 สาธิตการเป่าแคปซีลหุ้มฝาขวด แบบมีสกรีนโลโก้ สกรีนแบรนด์ลูกค้า เรารับผลิตขั้นต่ำอยู่ที่รายละเอียดของงานครับ แคปซีลหุ้มฝาขวดแบบนี้เราก็รับทำครับ หากลูกค้าต้องการสั่งผลิต เรารับผลิตโดยมีขั้นต่ำการผลิตต่างกันไปครับ ขึ้นอยู่กับขนาดแบบและจำนวนครับ ก่อนอื่นเราไปเริ่มที่เทคนิคการวัดนะครับ 1. เราจะวัดขนาดโดยรอบก่อนครับ ใช้หน่วยการวัดเป็นเซนติเมตรนะครับ 2. วัดความสูงของช่วงที่ต้องการหุ้มครับ หลังจากวัดเสร็จแล้วแจ้งมาที่แอดมินของเราตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ ทางร้านจะจัดส่งฟิล์มหดในขนาดที่เหมาะสมไปให้นะครับ เราไปดูการสาธิตการใช้แคปซีลกันครับ แคปซีลของเราเป็นเกรด A สกรีนโลโก้ครับ สวมแล้วเป่าได้เลยครับ เอานิ้วประคองไว้เป่าให้รอบๆครับ ทำตามในคลิปนะครับ ระวังช่วงรอยปุครับ เสร็จแล้วครับง่ายมากๆ ส่วนคลิปสาธิตการใช้ฉลากหุ้มขวด คลิกที่ลิงก์นี้ครับ ถ้ามีอุโมงค์อบลมร้อนระบบสายพาน ก็วางบนสายพานได้เลยครับ รอบๆจะประมาณนี้ครับ ธุรกิจของท่านเริ่มต้นได้ง่ายๆ เพียงปรึกษากับทีมงานของเรา สนใจสินค้าติดต่อสอบถามมาทางช่องทางต่างๆได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ